ขนาดเกมยังเข้าตูดกูเลยเนี่ย
เฟิร์สสามร้อยทูวะเนี่ยเข้าได้ไงเนี่ย
ขนาดเกมยังเข้าตูดกูเลยอ้วน
ผมนี่ฮาเลยครับทีหนึ่งเล่ม
อ้วนทองเหลืองไอ้เหี้ย แล้วอยู่เนี่ยมาดิเนี่ยกล่องที่หัวแตกอะจำได้เปล่า อ้าวไม่วัดเหรอ
ไม่รู้เว้ยกูไม่รีบเว้ย
วนวนแฟดแฟดแฟดหนีแล้ววนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดไว้ <laughs> ส่งกูหลอก วนวนแฟดแฟดแฟดหนีแล้ววน แหมมันหนีไปไหนวะมันอ้วนผิวจริงๆกูผมนี่ยืนขึ้นเลยเนี่ยยิงก่อนด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันซากเว้ย มันซากเว้ยโอ้
นี่เนี่ยยิงก่อนด้วยเนี่ย
เลือดเลือดเหลือสิบแปดยิงไม่ตายก็ลาหมาบวชแล้ว
เฮ้ยเนี่ยยิงก่อนด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวดิสิบแปดสิบเก้ามันต้องตายดิ
โอ้โหขนาดนั้นเลย น่ากลัวจุง
อ๋อ ผมนี่ยืนขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าเข้าห้องตัวประกันดิ แม่งเข้าห้องตัวประกันเนี่ยสัตว์
ไปไฟรัว
แม่งเข้าห้องตัวประกันเนี่ยแอสเซาเนี่ยด่านเนี่ย จักเปล่า กูลงท่อยิงแม่งเลย
เฮ้ยเล่นเล่นเยอะ ให้มันยิงแปดตัวแล้ว
โอ้ยโอ้ยหนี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 ไปหนีไปเร็วหนีเร็วเร็ว
โอ้ยผมหนีเลย
อ้วนแฟดแฟดแฟดอ้วนหลบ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 แฟดเว้ย โอ้ยแฟดเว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 ้ย ไล่ทำไมกูไม่ได้ตาแดงกูบอกแล้วว่ากูตาแดงกูไม่ติดไล่ทำไม
ไม่รู้ดิมันหนีอ่ะ
บอกว่าตาแดงไม่ติดแสง
ไก่มันไม่กล้า
ไล่ทำไม วิไอ้เหี้ยชิบหายไล่ตัดแม่งดักหน้ากู
โอ้ยกลัวไม่ติดโทษที คีย์บอร์ดใกล้พังอะยิงไก่เกิน ขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว
ยิงบั๊กแม่งเลย ไปอยู่บนฟ้าเนี่ยมาเลย น่าจะบินขึ้นมาเลย โคตรเสียวเล้ยสัตว์
โอ ย เสี่ยวอ่ะยิงไม่ได้แล้วแถไปทั่วนี่ เอ็ม สี่ นะ เอฟ เอ็น ยับกว่านี้อีกไม่ได้เก้าหรอก